สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องฟ้าจะพาทุกคนมารู้จักกับโครงการศูนย์เปลี่ยนถ่ายรูปแบบการขนส่งสินค้าเชียงของ จังหวัดเชียงรายกันค่ะ ศูนย์เปลี่ยนถ่ายรูปแบบการขนส่งสินค้าเชียงของ เป็นหนึ่งในโครงการตามแผนสถานีขนส่งสินค้าของกรมการขนส่งทางบก ตั้งอยู่บริเวณด่านพรมแดนเชียงของ และสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 บนเนื้อที่กว่า 335 ไร่ โครงการนี้จะช่วยอำนวยความสะดวก และรองรับการขนส่งสินค้าทางถนนระหว่างประเทศ บนเส้นทาง R3A เชื่อมต่อระหว่างไทย สปปลาว จีนฝั่งตะวันตก เป็นเส้นทางเศรษฐกิจที่สำคัญในการขนส่งจากชายแดนไทย ไปถึงชายแดนจีน ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ รวมถึงรองรับการ shift mode การขนส่งไปยังระบบราง ผ่านแนวโครงการรถไฟทางคู่ ที่ภาครัฐกำลังดำเนินการอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญกรมการขนส่งทางบก ได้เปิดโอกาสให้ภาคเอกชนที่สนใจ เข้ามาร่วมลงทุนในโครงการนี้ในรูปแบบ PPP โดยเปิดขายเอกสารสำหรับการคัดเลือกเอกชน ระหว่างวันที่ 26 สิงหาคม ถึงวันที่ 20 กันยายน 2567 นี้ค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะคะ